กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวคูโนฮะกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Fishing God กันนะครับผมของค่ายสเปซนะครับ กับทุนนั้น 1,000 point นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อนะครับจากเมื่อวานนะครับ เราเล่นกันต่อติดแบบไม่ใช่ต่อแบบติดต่อกันเลยนะครับเมื่อวานเราลงช่อง V5 นะครับวันนี้เราเลยเอาวันนี้มาลงช่อง V2 นะครับผมเราก็เล่นกันที่ bet ละ20 point นะครับ
Golden Fortune Bell.
มาถึงครับได้สมบัติทองกันก่อนเลย ใบนี้แล้วกันเนาะครับ
Dragon King Congratulations, your fortune has arrived.
เอ้ย 2,000 point ครับผมโอเคเมื่อวานเราก็เปิดกันมา 4,000 point วันนี้เราได้ 2,000 point ว่ะ เอาเรื่อง ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ตอนแรกก็เหมือนจะหมดนะครับได้กระเป๋ามาช่วยชีวิตไว้นะครับ ใส่กันไปครับผมมังกรฟ้าครับ300กับ200นะ ตัวมาไหม300กับ600ครับ เกือบหมดด้วย ยังไงเอ่ยวันนี้รู้สึกว่า จะไม่ดีเหมือนรอบที่แล้วนะครับ ได้ แมงกะพรุนไปนะครับช็อตอย่างนี้ ช็อตอย่างนี้ครับ 2,100 point ครับผมเห็นครับ ช็อตแบบเห็นกำไรต้องช็อตอย่างนี้นะครับผม และสำหรับใครนะครับที่สนใจนะอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะของเราครับก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม มาได้แมงกะพรุนมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดอกนี้น่าจะไม่เท่ารอบที่แล้วนะครับผม นั่นไงน้อยจัดเลย800ไปกันต่อนะครับ เอาจริงๆเนี่ยถ้าเราเลิกเราก็ได้กำไรแล้วนะเราค่อนข้างที่จะ เล่นถือว่าพอได้อยู่นะครับเมื่อกี้ไปโดนรถเบ็ดนะ งามไส้ โอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนแล้วนะครับเราออกตั้งแต่แรกเราก็ได้แล้วนะครับผม ไม่น่าต่อเลย เสียดายว่ะเอาจริงๆค่อนข้างที่จะพลิกเกมยากเลยนะครับดูดิไม่มีโอกาสได้พลิกด้วยนะหมดไปแล้ว โอ้โหเสียดายจัดครับ เราก็ยิงเศษทิ้งแม่งมาแล้วอ่ะ โอเคครับผมวันนี้เราก็โดนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็สลดกันไปนะครับก็ จากที่ได้นะครับก็กลายเป็นเสียแทนเนาะก็ ไม่รู้จะพูดยังไงผมโง่เองแหละนะ ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ควันจากบุหรี่ที่ คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ